สวัสดีครับมาพบกับช่องเสือลายลาซานนะครับ วันนี้ผมผ่านมาแถวบ้านหนองตาดนะครับ เห็นร้านปลาหมึกนะครับร้านปลาหมึกที่บองดำมาถ่ายบ่อยๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับว่ามันจะอร่อยจริงไหมนะครับเหมือนสมคำล่ำลือที่บองดำว่าไว้หรือเปล่านะครับผมก็ยังไม่เชื่อนะครับผมพอดีผมแวะผ่านมาธุระแถวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมติดตามครับผมโอเคมาครับวันนี้ต้องมาแวะชิมกันหน่อยนะครับ ดูปลาหมึกก็น่าทานนะครับ ผมไม่เชื่อบองดำเท่าไหร่นะครับต้องมาพิสูจน์เองครับ ต้องมาพิสูจน์เองกันเลยนะครับ ปลาหมึกนะครับมีปลาหมึกเยอะแยะเลย ไม้ละเท่าไหร่บ้างนี่ครับ
สิบบาทค่ะ
ไม้ละสิบบาทครับ ขายดีไหมครับช่วงนี้
ดีค่ะดีค่ะ ขายไม่ทันนะคะนี่
เออขายไม่ทันเลยดูลูกค้ามารอนะครับ พอดีแวะมาธุระแถวนี้นะครับ แม่ค้าย่างย่างไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าเยอะมากนะครับ ลูกค้ารอเพียบเลยครับ รอ ลองต้องลองชิมนะครับสักสิบไม้นะครับ <laughs> วันหนึ่งขายได้กี่ไม้นี่ครับ
ก็เกือบสองร้อยไม้ค่ะ
โอ้
รวมลูกชิ้นด้วยนะคะ
อ๋อ ได้เกือบสองร้อยไม้นะครับ แม่ค้าของเราไม่ธรรมดานะนี่ ตั้งแต่ลงช่องบองดำไปนี่ ครับ อยู่บ้านหนองตาดนะครับน่าจะบ้านหนองตาดนะแถวนี้
ใช่ค่ะ
บ้านหนองตาดนะครับแวะมาชิมได้นะครับ ลูก มีลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้นก็มีค่ะ
ลูกชิ้นก็มีนะครับปลาหมึกนะครับ บองดำว่าลูกน้ำจิ้มรสเด็ดก็ว่า ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ น่าทานนะครับ
ของหนู มีลูกชิ้นกี่ไม้สองเนาะ ราดเลยไหมคะราดเลย
ดูครับ
ค่ะ
เมื่อวานก่อนมั้งเห็นผู้จัดการมา แล้วพวกเจ
เมื่อวานเมื่อวานค่ะ
เห็นพวกเจติกมาด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาเยอะกันเลย
แกก็มาอุดหนุนแล้วก็มาถ่ายรูปค่ะ
อืม มาหนุนเรามาถ่ายรูปตามกระแสใช่ไหมนี่ ทั้งลงทั้ง TikTok เลยเนาะช่วงนี้นี่
ค่ะต้องเฟซ TikTok
เออทั้งเฟซทั้ง TikTok ทั้ง YouTube เนาะ ดูลูกค้านะครับ บ้านหนองตาดนะครับติดถนนเลยนะครับเนี่ย พอดี ผ่านมาแถวนี้แล้วครับต้องแวะชิมกันหน่อยนะครับ ผมก็สั่งไปแล้วแปดไม้นะครับลองชิมก่อน
ว่าเลยเหรอคะ
ลูกค้าเยอะนะครับ ลูกค้าเยอะอยู่ มาเรื่อยๆนะครับ ลูกค้า สูตรไหนนี่น้ำจิ้มครับ ดูดูนี่นะครับ น้ำจิ้มครับ ถ้าทางจะอร่อยนะครับ ต้องลองชิมนะครับ แวะมาชิมได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้กระแสใน TikTok กับใน YouTube ช่องบองดำกำลังมาแรงนะครับ ผ่านมาพอดีนะครับ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ เห็น แม่ค้าบอกว่าขายวันหนึ่งน่าจะไม่ต่ำกว่าสองร้อยไม้เนาะ มาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ปกติเปิดร้านเปิดกี่โมงนี่ครับ
เอ่อสี่โมงกว่าๆค่ะ
สี่โมงกว่าๆ
ค่ะถึงสองทุ่มแต่ส่วนมากจะหมดเร็วค่ะกลับบ้านก่อน
อ๋อ ขายถึงสองทุ่มนะครับ แต่ส่วนมากจะหมดเร็วนะครับ อาจ อาจจะไม่ถึงสองทุ่มนะครับ เชิญชิมได้นะครับ สั่งแล้วแปดไม้ลองชิมดูนะครับ วันนี้ ลูกชิ้นก็มีนะครับ ลูกชิ้นนี่ อันนี้เป็นลูกชิ้นอะไรนี่ครับ
อันนี้เป็นหมูค่ะอันนี้เป็นเนื้อค่ะมีสองอย่าง
อ๋อ ลูกชิ้นมีหมูกับเนื้อนะครับ ร้อนๆเลยนะครับ ร้อนๆเลย นี่ครับ ได้แล้วได้แล้ว สุกแล้วครับท่านท่านผู้ชมสุกแล้วห้องผมได้แล้วใช่ผมไหมนี่ ลืมจ่ายตังค์จะรับ อันนี้อย่างเดียวเลยนะครับ
แปดสิบบาทค่ะ
ครับ นับดูก่อนครับ ครบไหม
ครบค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวโอกาสหน้ามาอุดหนุนใหม่ครับผม
โอเคค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
มาครับ พี่น้อง มาชิมดูสักไม้ครับ อืม ก็อร่อยของเขา อยู่นะครับ เนื้อนุ่มนะครับ เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มครับ มาอุดหนุนน้องเขาได้นะครับ อยู่บ้านหนองตาดนะ ติดถนนใหญ่เลยครับ อยู่บ้านหนองตาดติดถนนใหญ่นะครับ น้ำจิ้มผมยังไม่ได้ลองครับ สักครู่นะครับผม นี่ครับ น้ำจิ้มครับ ลองแกะชิมดูนะครับ จิ้มดูนี่ อืม น้ำจิ้ม ใช้ได้เลยครับ ไม่เผ็ดมากนะครับไม่เผ็ดมากออกหวานๆเปรี้ยวๆหน่อย ก็อร่อยนะครับผม ติดนะครับครับ
โอเค
นี่น้ำจิ้มนะครับ นี่ปลาหมึกนะครับปลาหมึกที่ร้านบองดำไปรีวิวนะครับผมไม่รู้เลยการรีวิวนะครับผมกินอย่างเดียว <laughs> รีวิวไม่เป็นนะครับไม่ไม่ใช่สไตล์รีวิวไม่ใช่สไตล์ผมราดไปเลยนะครับ เมื่อกี้จิ้มกินหน่อยๆนะครับไม่สะใจนะครับเดี๋ยวมาลองรสชาติกันเต็มที่นะครับพี่น้อง ว่าจะอร่อยจริงไหม อืม ว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือไหม เห็นแม่ค้านะครับก็บอกว่าขายได้ วันละ สองร้อยไม้นะครับเป็นอย่างต่ำนะครับ สองร้อยไม้กันเลยทีเดียวนะครับนี่ครับ อืม เหนียวเลยนะครับ อือหือ ใช้ได้นะครับ เป็นกับ กินเป็นกับแก้มนะครับหรือกับข้าวก็ดีนะครับ อร่อยนะครับ น้ำจิ้มออกหวานหวานเปรี้ยวๆนะครับไม่เผ็ดมากนะครับ อือหือ ใช้ได้นะครับ ผ่านนะครับผ่าน ใครแวะมาแถวบ้านหนองตราดนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้ามาจากสุรินทร์นะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เส้นจากก่อนก่อนถึงปั๊ม ก่อนถึงปั๊มปตทนะครับปตทท่าตูมนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับอยู่บ้านหนองตราดนะครับ แวะไปอุดหนุนน้องแกได้นะครับอร่อยใช้ได้เลยครับ ไม่น่าล่ะ บองดำกับ ดีเจนุแวะไปบ่อยมีอะไรดีหรือเปล่าพอดีผมขี่ผ่านผมขี่เลยไปแล้วนะครับ เฮ้ยคุณคุณนั่นนี่วะเลยแวะยูเทิร์น เลยแวะกลับมาอีกรอบนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องขับรถกลับบ้านนะครับ แวะมาธุระแถวนี้นะครับ ไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายนะครับเห็นผ่านไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาครับมือถือเปล่าๆภาพอาจจะสั่นบ้างนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับไปแล้ว